สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ thaiforexschool ดอท คอม เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เช่นเดิมนะครับมาเจอกับผม Pip Runner ประจำวันที่ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ สิบโมงกับอีก ยี่สิบเจ็ด นาทีที่มาเจอกันในวันนี้นะครับ เช่นเดิมเราก็จะมาวิเคราะห์ถึงค่าเงินยูโรเทียบดอลลาร์นะครับ ถึงภาวะความเป็นไปในตลาดว่า เป็นไปยังไงกันบ้างนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการตั้ง stop loss นะครับ หลายๆคนถามเข้ามาว่าเอ่อ stop loss เนี่ย stop loss นะครับ เวลาเราเข้าออเดอร์แล้วเนี่ย stop loss หรือว่าปิดมืออันไหนดีกว่ากันนะครับ แล้วก็อันไหนมี มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ในส่วนตัวผมนะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยก็คือ บางทีแล้วเนี่ยเอา stop loss ก่อนเลยนะครับ stop loss มีข้อดียังไงนะครับ stop loss เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องถ้าเราเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ เราเข้าออเดอร์ตำแหน่งนี้นะครับ horizontal line สีแดงตรงนี้นะครับ เราเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ ราคาเนี่ย คือเหมือนแบบว่าบางทีเนี่ยเข้าผิดทางนะครับ เข้าผิดทาง ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่าเราตั้งเรา เรา buy ไว้นะฮะอย่างเรา buy ไว้นี่เรา buy ไว้ตรงเราเรา buy ไว้ตรงนี้เลยอ่าโอเคนะครับ buy ไว้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ตั้ง stop loss แล้วเราไม่ได้ดูนะครับ เราไม่ได้ดูตลาดนะครับ เราไม่ได้ดูตลาด ก็คือ เราไม่ได้ตั้ง เราก็จะโดนไปเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยโดนเยอะนะครับ ขาดทุนเยอะ แต่ ถ้าเราตั้ง stop loss มันก็มันจะมันมันก็จะโดนแค่ประมาณนี้ครับ เราก็จะขาดทุนได้น้อยลงนะครับ อันนี้คือข้อดีของการตั้ง stop loss แต่ว่า ข้อเสียนะครับ ข้อเสียในการตั้ง stop loss เนี่ย บางทีเนี่ยราคานะครับ ยกตัวอย่างตรงไหนดีนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยราคา ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเรา ตรงนี้เรา buy ตรงนี้นะครับ ราคามันลงมาจริงนะครับ ลงมาจริง แล้ว stop loss ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ มันมาชน stop loss เราก่อนนะครับ ชน stop loss เรานะครับ ปิด stop loss ปิดออเดอร์ของเราแล้วขึ้นต่อ อันนี้เราก็ถือว่าเป็นโอกาสพลาดทำกำไร เพราะว่าถ้าในในส่วนนี้เนี่ยเราต้องเอ่อกะ stop loss ดีๆครับ วิธีแก้ไขปัญหานะครับ คือกะ stop loss ดีๆว่าเราควรจะตั้งตรงไหนดีนะครับ ให้ ให้เป็นจุดเสี่ยงที่น้อยที่สุดนะครับ ในในการจุดตัดตัดขาดทุน แล้วก็เป็นจุดเสี่ยงที่น้อยที่สุดในการที่ราคาจะวิ่งมา stop loss แล้วก็ไปในทิศทางเดิมนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของ stop loss ลองมาดูนะครับ คัดมือการปิดออเดอร์ด้วยมือเปล่า มันต่างกับ stop loss ยังไงนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ การปิดออเดอร์ด้วยมือเปล่าก็คือ อย่างถ้าสมมุติว่าอย่างในกรณีแรกที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ราคาขึ้นมาปุ๊บนะครับ มาโดนตรงนี้นะครับ เราก็สามารถดูพฤติกรรมราคาไปได้เรื่อยๆก่อนนะครับ ดูพฤติกรรมราคาไปได้เรื่อยๆว่า เอ๊ะ ราคามันน่าจะขึ้นต่อไปได้หรือไม่นะครับ โอเค พอร์ตถือไว้ Money Management เหลือนะครับ โอเคอยู่นะก็รอไปราคาก็อาจจะขึ้นแล้วก็ทำสามารถให้เราทำกำไรได้นะครับ ที พี ของเราได้นะครับ แต่ในกรณีกับการถ้าราคาลงมาอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรา buy เรา buy ปุ๊บ แล้วเราไม่ไม่ได้ตั้ง stop loss นะครับ มันลงมาอย่างเงี้ย เราต้องถือว่าต้องใช้ใจนะครับ ว่า เอ้ย มันขาดทุนเท่านี้นะ เราต้องปิดนะ แต่ถ้าเราไม่ปิดนะครับ มันก็เหมือนกันนะครับ ปล่อยลากลงมาเรื่อยๆ ปล่อยลากลงมาเรื่อยๆนะครับ บางทีเนี่ย ปล่อยลากลงมา เอ้ย โอเค ไม่ไหวแล้ว มาปิดตรงนี้นะครับ มันก็ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียของการปิดออเดอร์ด้วยมือนะครับ แล้วก็การปิดออเดอร์ด้วย stop loss นะครับ แต่อย่างยกตัวอย่างของผมเองเนี่ย ผม ถ้าจะใช้ stop loss จริงๆ เนี่ย ก็คือในกรณีที่ผมไม่ได้อยู่หน้ากราฟตลอด จะใช้ stop loss นะครับ เพราะว่าไม่ได้ติดตามตลาดตลอดนะครับ แล้วก็ประมวลผลภาวะตลาดว่า เอ้ย มันวิ่งเท่านี้นะ ราคาเราทนได้ประมาณนี้นะ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ ต้องขึ้นอยู่กับการบริหาร money management นะครับสำคัญที่สุดนะฮะ เรามาดูกันเลยนะครับ เมื่อวานเกิดอะไรกันขึ้นบ้างจาก time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีการดีดขึ้นของราคานะครับ ลงมาก่อนนะฮะลงมาค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ จาก time frame สิบห้า นาทีเนี่ยนะครับ ลงมาทะลุตรงนี้นะครับ แล้วก็ V shape ขึ้นไปเลย นี่ครับ V shape ขึ้นมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ค่อนข้างผันผวนเลยนะฮะในช่วงในช่วงบ่ายสองแล้วก่อนที่ช่วงรอบดึกนะฮะจะสวิงขึ้นสวิงลงนะฮะตอนเช้านี้ก็ sideway ลงมาแล้วนะครับ range การวิ่งของเมื่อวานก็ ถือว่า เยอะอยู่นะฮะแปดสิบเจ็ดจุดนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสทำกำไรที่ดีครับ ถ้าตามตามหลักสูตรเลยนะครับ ตามหลักสูตรพื้นฐานเลยเอ่อ bearish เนี่ย bearish เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีแท่งกลับตัวขึ้นมาประมาณครึ่งแท่ง อันนี้ก็ครึ่งแท่งพอดีนะครับ ครึ่งแท่ง บริเวณนี้ครับเป็นตำแหน่งที่เราเป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่ที่เราจะเข้าทำกำไรนะฮะที่จะ sell ตามนะครับ ตรงนี้ประมาณครึ่งแท่งนี้เลยนะฮะ จาก time frame เอ่อ daily ครับ วันนี้เราจะ sell กันนะครับ ในเดือนวันศุกร์นี้นะครับ ลองมาดูข่าวกันก่อนว่าว่าข่าวมีอะไรกันบ้างนะฮะ ข่าวก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ จากรายงานการ ก็มีรายงานว่าเฟดเนี่ยอาจส่งสัญญาณนะครับ ปรับลดมาตรการ คิว อี ก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ อาจจะอยู่ใน ในช่วงปีหน้าเลยนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดก็ออกมายืนยันว่า ถ้าจะปรับลดเนี่ยนะครับเฟดต้องมี เสถียรภาพทางการเงินนะครับ มี มีดัชนีที่ชี้ชัด ให้เห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีความฟื้นตัวนะครับ แล้วก็ตลาดแรงงานเนี่ยก็ดีขึ้นพอสมควรนะครับ ต้องต้องมี หลักการอย่างนี้ก่อนนะครับ ถึงจะมาปรับลดมาตรการอีกทีหนึ่งนะครับ ในขณะที่ยูโรเองเนี่ยข้อมูลก็จากฝั่งยูโรเองเนี่ยก็มีผสมปนเปกันไปนะครับ ทั้งดีและร้ายนะครับ ผสมกันนะครับวันนี้ก็มีข่าว สี่โมงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกาดัชนี ไอ เอฟ โอ นะครับ วัดสภาวะทางธุรกิจของเยอรมันครับ อันนี้น่าจะทำให้ราคาดิดขึ้นไปอยู่นะครับ เพราะว่าโดยรวมแล้วเยอรมันเองเนี่ยเศรษฐกิจเขาค่อนข้างโอเคอยู่นะค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็สี่โมงครึ่งครับ ประธาน อี ซี บี ครับ นายมาริโอ ดากิก็จะออกมาพูดนะครับ วันนี้ตลอดทั้งวันครับ มีการประชุมของมีการประชุมของยูโรกรุ๊ปนะครับ แล้วก็มี สองทุ่มสี่สิบครับ ประธานเฟดนะครับ สาขา ประธานเฟดนะครับ ของสาขา แคนแคนซัสซิตี้นะครับ ก็ออกมาพูดที่ปารีสนะครับ การเปิดรับสมัครและอัตรา การหมุนเวียนของแรงงานนะครับ มีรอบของสี่ทุ่ม ในวันนี้น่าน่าจะเทรดง่ายๆหน่อยนะครับ วันนี้วันศุกร์เนาะ ก็ลองดูนะครับ ลองดูว่า อย่างนี้ในช่วงนี้นะครับ ลองมาดูในสี่ชั่วโมงกันเลย เมื่อกี้อธิบายในหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับนี่ครับ ราคาขึ้นมาณตำแหน่งนี้นะครับ รอดูนะครับ อาจจะรอดูในสัญญาณ time frame เล็กๆอีกทีว่ามีอาจจะมีการดิดให้ขึ้นไปนะครับ อาจเป็นการทดสอบยอดอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับ แต่ถ้าใช้ trend line วัดเลยนะครับ ก็คือเอา swing high ลบอันนี้ทิ้งก่อน Copy มา นะครับ เราก็จะได้เป้าหมายนะครับ ประมาณนี้ครับ trend line นี่เลยนะครับ เป้าหมายแรกก็คือตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อวานเลยนะครับ เป้าหมายตามเมื่อวานเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว Fibo เอาอันนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยไปดูในหนึ่งชั่วโมงเนาะ Fibo หา ที พี นะครับวันนี้เราจะหาจุดเข้าในสี่ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะครับ เป้าหมายแรกก็คือ low นะครับ บริเวณ low นี้ก่อน เป้าหมายต่อไปก็บริเวณนี้ ตรงนี้น่าจะอยู่ใน หนึ่งจุดสามสามสามเก้า เนี่ยนะฮะ หนึ่งจุดสามสามสามเก้า น่าจะอยู่ใน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ จาก time frame หนึ่งชั่วโมงนะฮะ เป็น เป็น ที พี สุดท้ายของเรานะครับ โอ้ แต่ แต่ถือว่าลงเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าวันนี้ถ้าจะลงเนี่ยนะครับ มาดูนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงกันบ้าง หา Channel ตามสี่ชั่วโมงเลยนะครับ พอเราเจอ ได้ประมาณนี้ มาทดสอบประมาณ สามสิบแปดจุดสอง จากนั้นเนี่ยก็หาสวิงใหม่เลยนะครับ โดยใช้ swing low ที่ low ล่าสุดนะครับ มี new low เกิดขึ้นนะ swing low ตรงนี้ swing high นะครับ นี่ครับ อาจจะรอดูสัญญาณราคานะครับ ว่า จะมีการ ดีดตัวขึ้นไปนะฮะ ดีดตัวขึ้นไปบริเวณนี้ก่อนหรือไม่นะครับ หรือว่าลงมาเลยนะครับ มี มีได้สองกรณีนะครับ อาจจะ ทะลุ trend line ไปก่อนนะครับ เพื่อทดสอบตำแหน่งบริเวณนี้นะครับ อีกในยะกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะรอสัญญาณชัวร์ๆนะครับ อาจจะให้หลุดสวิงนี้ไปก่อนนะครับ นะครับ ในหนึ่ง ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอาจจะให้หลุดนี้ไปก่อนนะครับ หลุดนี้ไปก่อนแล้วค่อย sell ตามนะครับ หรือว่าใครอาจจะแย่นะ อาจจะแย่ดูตรงนี้นะครับ ลอง sell ดูตรงนี้ stop loss ก็คือ ข้างบนนี้นะครับ บริเวณที่เราจะตัดขาดทุนนะครับ บริเวณข้างบนนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็เป้าหมายนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง แล้วก็ ตำแหน่งที่สองนะครับ หนึ่งจุดสามสามสี่ห้า นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็คือข้างล่างนี้นะ เมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดสามสามสามเก้า นะ สามสามสามเก้า กับสี่ห้า โอ้ ไกลกันอยู่นะ หลายจุดอยู่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ จาก time frame หนึ่งชั่วโมง เราก็จะได้ในรูปแบบแบบนี้นะครับ ลองเข้าดูนะครับ จังหวะนี้ มาดูใน สิบห้า นาทีกันบ้างนะครับ หาเรื่องการวิ่งใน สิบห้า นาที ผมอยากจะเห็น channel ใหญ่นะครับ ว่าใน ในรูปแบบของ สิบห้า นาทีมันวิ่งยังไง ลองหาดู ยังวิ่งไม่เป็นเทรนมากนะ ยังเป็นสวิงอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยมีอะไรมาก อันนี้ระหว่างวันนะ น่าจะได้เป็นประมาณนี้ครับ เพราะกลางคืนก็สวิงอยู่แถวนี้ตลอดนะครับ เลยเลยค่อนข้างกะได้ยากนะครับว่า ว่าราคาจะไปในโซนไหนนะฮะอะไรยังไง เดี๋ยวลองตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้ตรงนี้ใช้ horizontal line แทนก็ได้ครับ จุดนี้ อันนี้ราคาในช่วงเช้านี้นะครับ ราคาอยู่ในโซนของ retracement zone บริเวณนี้นะครับ นี่ครับ อย่างที่บอกไปใน time frame หนึ่งชั่วโมงเมื่อกี้นะครับ ว่าอาจจะให้รอทะลุนะครับ รอจาก สิบห้า นาทีก็ได้ครับ ว่าราคาเนี่ยทะลุ retracement zone แล้วทำยังไงนะครับ ถ้าทะลุ retracement zone ไปได้นะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะให้เราเข้า sell นะครับ ตำแหน่งแรกที่จะมาดูกันตรงนี้นะครับ swing low ล่าสุดนะครับ แล้วก็อาจจะอิงตามในหนึ่งชั่วโมงไปเลยนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเข้าจาก สิบห้า นาทีนะอันนี้เริ่มลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เริ่มลงมาเรื่อยๆแล้ว เข้าจาก สิบห้า นาทีก็รอทะลุ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ แล้วก็ รอนะครับ รออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อกลับมาทดสอบบริเวณตำแหน่งที่เคยทะลุนะครับ ก็เข้า เข้า sell เลยนะครับ ลองมาดูตรงนี้ด้วยนะแนวต้านแนวรับแนวรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยถ้าผ่านโซนนี้ไปได้นะครับ ถือว่ายาวนะถือว่ายาวก็ตามเป้าหมายในหนึ่งชั่วโมง เป็นประมาณนี้นะครับ สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์พักเทรดนะครับ เจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะครับ เช้าวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ